ค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาวัด
วัดอะไร
ไม่รู้อ่ะแต่เรา ต้องมาอ่านกันว่า พี่เรา กับแม่เรา นี่คือพ่อเรานะคะ
ไปทางไหน
เรา วัดกันอะไรก็ไม่รู้ช่างค่ะ แต่เราจะพาอุ๊ย รองเท้าเป็นอะไรไม่รู้ นะคะ คือนี่ก็คือบริษัทนี่คือวัด แต่ว่า เราจะพาพี่เราไปโรงพยาบาล
อืม
หันหน้ามาสิหันหน้ามาสิ นี่ไอเลยไอเลย พี่เรา ให้พี่ พี่ สองคนไปก่อน นั่นคือกระเป๋าเป้ ค่ะเราไม่ต้องสนใจอะไรหรอกนะ คะ บรรยากาศ ตอนเย็นนะคะมันก็จะค่ำแล้ว
ไม่ไม่ได้วัดบน
ทุกคนดูตรงนั้นสิมันเหมือน หอหอพักอะค่ะ แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันคือ หอพักหรือว่าพี่ทำงานมั้ง ปี นี่คือถนนนะคะ มีรถผ่านเยอะแยะเลย <laughs> มีรถผ่านแบบเยอะเยอะมาก แม่เราก็ แล้วก็จะถ่ายพี่เราก่อน แล้วก็จะแซงไป แซงแล้วก็แค่แค่ มันก็จะมีอย่างนั้น อันนี้เราว่าไม่ใช่วัดแล้วนะ
วัดอะไรคะ
วัดวัด วัด
วัดพญานาค เออ
ว้าว
ไม่เคยมาเลย
นี่ไง ตรงนี้หนูเคยมา ตรงนี้หนูเคยมาพ่อหนูมาขอ
จำไม่ได้
ตรงนี้หนูมาขอขอหัวอยู่ตรงนี้แหละ
มาอีกครั้งแล้วครับ
เราเข้าทางนี้ นี่
พ่อหนูมาขอหัวอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนนะคะเราเคยมาแล้ว ไอ้มาไปเลยสนามเด็กเล่นปะ นี่ค่ะ
เอารีวิว
เยี่ยมเลยค่ะ เยี่ยมมากๆนี่คือวัดนะจ๊ะ วัด แม่นี่วัดอะไรคะ
ไอ้ดูอยากบวชด้วย
แม่ว่าวัดยังแม่ วัดยัง
ไม่น่างาน
วัดอานาราม วัดอานาราม
วัด
วัด
วัดแห่งการพ่อ
อัน เห็นไหมคะเขาสวดมนต์อยู่ค่ะ รถ รถเหรอ เขาเปิดไฟแล้ว
ไปไหน พ่อก็นั่งฟังอยู่ พ่อนี่ในรถหาย ตลอด แปดนาฬิกาหมอเปิด หาไปหมู่อื่นไม่ใครคน ไปหมู่อื่นไม่ใครคน
พ่อหนูอยากไปตรงที่ออกกำลังกายตรงนั้น มาป้าไปออกกำลังกาย นี่คือน้ำพุนะคะ ตรงนี้คือน้ำพุเลย แต่ก็ต้องถอดรองเท้าก่อน ค่ะ
นั่นแหละลูก
ถือ พระถือ พระ
เอาไว้ตรงนี้แหละถือไป
ป้าถือ
ถือให้แม่ลูก